เดี๋ยวเราจะมารีเช็คก่อนแพ็คจัดส่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊ส ใช้ไฟฟ้าในการ กวนผสม แล้วก็ใช้แก๊สในการให้ความร้อนครับ พวกพลาสติกต่างๆ กระดาษแกะออกได้หมดครับ ตัวนี้หุ้มชิ้นงานเอาไว้ มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบ ได้ทั้งไฟบ้าน นี่ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วน แบตเตอรี่มีสายจำให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามเสียบสลับหรือว่าคีบสลับขั้วเด็ดขาด เข้ามาขวามือครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ตัวนี้เป็น ไฟบ้าน มาร์กการกดรอบที่เหมาะสมจุดสีแดง ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับเร่งรอบความเร็วได้ ถ้าเคาะมาซ้ายมือสุดตัวนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ ไฟ สีน้ำเงินทำงานแล้ว การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาหรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ตัวนี้ห้ามล้างน้ำห้ามโดนน้ำ เป็นระบบไฟ ตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปีครับ พอแยกส่วนมอเตอร์ออกหมดแล้วทั้งชุดนี้ล้างน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หัวแก๊สก็โดนน้ำได้ครับ เป็นหัวแก๊สสแตนเลส ล้างเสร็จวางทิ้งไว้พรุ่งนี้มาใช้งานต่อได้เลย ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องทำอะไร หัวแก๊สสแตนเลส ก่อนใช้งานดูช่องอากาศนิดนึงครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายหรือว่าเราล้างมือเราไปโดนได้ให้เปิดสุดแบบนี้ แล้วก็มีช่องเล็กๆตัวนี้ต้องไม่มีอะไรตัน เช็คความเรียบร้อยก่อน ต้องไม่มีตันแม้แต่รูเดียวนะครับ ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ หน้าตาแบบนี้ ถ้าเป็นสำหรับถังใหญ่ สิบห้า ลิตร เกลียวก็จะอยู่ด้านหลัง แต่ว่าหน้าตาก็จะเรียบๆแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรปรับ การใช้งานคือกด แล้วก็บิด ไฟต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ตอนนี้มีเศษ นิดนึงเดี๋ยวเขี่ยออก เธอทำให้ดูว่ากรณีที่เป็น ที่เราเปิด ช่องอากาศไม่สุด สีแก๊สจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ต้องเป็นสีนี้หรือว่ามีอะไรไปตันที่ช่องอากาศเล็กๆ เหมือนกัน โอเคครับ